คนไหนไม่รู้นะกรุงเทพพี่ ฮะ ท่านกรรมนาถ กรรมนาถ คดีที่เราสำรวจไว้แล้วเนี่ยทั้งหมดมีอยู่ทั้งหมด113ราย
จริงๆตรงนี้ ขั้นตอนตรงนี้เราทำครับเพียงแต่ว่าที่ระหว่าง ผมต้องการให้แต่ละฝ่ายช่วยกันทำความเข้าใจ ทำความเข้าใจร่วมกันว่า
ไปจัดระเบียบในการจัดระเบียบของที่อยู่อาศัย
เพื่อให้ประชาชนได้รับความเป็นธรรมนะครับ ในประการที่สองก็คือให้ผู้ตรวจการแผ่นดินนั้นของโครงการหลวงก็ดีนะครับของป่าไม้ก็ดีนะครับแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องจะได้เป็นไปด้วยความเรียบร้อยนะครับนี่คือวัตถุประสงค์ของ การ
ในพื้นที่ของโครงการหลวงหนองหอยนี่ก็จะมี ก็จะเป็น100 คนนะครับ ส่วนแผนงานที่ 3 ก็จะเป็นเรื่องของ การเสริมสร้างความเข้มแข็งของชุมชน
เมื่อกี้ทางเจ้าหน้าที่รัฐได้บอกว่ามติครม.คือ 11 พฤษภาคม 30 มิย 2541
พี่น้องประชาชนในนี้ ผมขออนุญาตในนาม สำนักจัดการ
พี่ที่ไหนก็คนจ่ายหมดหรอกว่า